สรุปดีลใหญ่การย้ายทีมสำคัญประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนที่ สาม โจ รอดเวล ค่าตัว สี่แสนหกหมื่น ยูโร ย้ายจากบอร์นมัธไปเรนเจอร์ส tommydoyle สัญญายืมตัวจากวูฟแฮมตันไปเบอร์มิงแฮม valentinbarco ค่าตัว สิบ ล้านยูโร ย้ายจากไบรตันไปสตาร์บรุก joãopedro ค่าตัว หกสิบสามล้านเจ็ดแสนยูโร ย้ายจากไบรตันไปเชลซี maxfinkgräfe ค่าตัว สี่ ล้านยูโร ย้ายจากโคโลนไปอาร์บีไลป์ซิก jarzinhomalanga สัญญายืมตัวจากสตุตการ์ดไป elversberg rafamarín สัญญายืมตัวบวก หนึ่ง ล้านยูโร ย้ายจากนาโปลีไปบียาเรอัล harveydavies สัญญายืมตัวจากลิเวอร์พูลไป Crawley Town jonathanpanzo ย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปริโออาเว antonimilambo ค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโร ย้ายจากเฟเยนูร์ดไปเบรนท์ฟอร์ด yehvanndiouf ค่าตัว หกล้านห้าแสนยูโร ย้ายจากแรงส์ไปนิส samuelericci ค่าตัว ยี่สิบสาม ล้านยูโร ย้ายจากโตริโนไปเอซิมิลาน jonathansilva สัญญายืมตัวจากโตริโนไปพาโดวา alessandromilani สัญญายืมตัวจากลาซิโอไปอเวลิโน germánvalera ค่าตัว หนึ่งแสน ยูโร ย้ายจากบาเลนเซียไปเอลเช่ javiermuñoz ย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวจากลาสพาลมาสไปเกตาเฟ่ rodrigoriquelme ค่าตัว แปด ล้านยูโร ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดไปเรอัลเบติส philippecoutinho ย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวจากแอสตันวิลล่าไปวัสโกดากามา honestahanor ค่าตัว สิบเจ็ด ล้านยูโร ย้ายจากเจนัวไปอตาลันตา jaydenaddai ค่าตัว สิบสี่ ล้านยูโร ย้ายจากอาเซอัลมาไปโคโม ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Transfer Market